สวัสดีครับ วันนี้ช่องพ่อลูกสุดฮา จะมา บอกสูตร เส้นใหญ่ราดหน้าของทางร้านแฟสดแม่อรนะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบก่อนนะครับ วัตถุดิบก็จะมี เส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่ผัด กระเทียม เต้าเจี้ยว ผักคะน้าซอย เห็ดออรินจิหั่นเต๋า อันนี้จะเป็นแป้งมันสำปะหลังนะ ผสมน้ำ หมูหมัก อ่ะ หมูหมักนุ่มเนาะ เดี๋ยววิธีการทำ ง่ายๆ อันนี้เป็นสูตรของทางร้านแฟสดแม่อรเลยนะ เริ่มที่ ผัดเส้นก่อน เส้นใหญ่ รอน้ำมันร้อนนะ ผัดเส้น เส้นนี้ใส่ซีอิ๊วหวานเข้าไปด้วยนะครับ ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำหวานนะ ผัดพอเส้นสุกนะ ได้แล้วล่ะ เสร็จแล้ว เอาเส้นไปใส่จานที่เตรียมไว้
ตอนนี้คุณผู้ชมเผื่อจะเห็นคุณบรรณามากขึ้นขอดูกราฟิกที่เป็นกราฟิกค่ะอันนี้อันเนี้ยเขามีการปรับแสงเห็นเห็นเห็นเป็นเงาร่างอันนี้จะเห็นชัดกว่า
ต่อไปเราก็ทำน้ำ
ให้ดูเลยกราฟิกภาพถ่ายติด
ใส่น้ำมันเข้าไป
อะไรขึ้นเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
กระเทียม กระเทียมซอย
เป็นคนถ่ายภาพนี้แล้วก็บอกว่าเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยไฟไหม้หลังวัดผู้สร้างที่พระสมุทรเจดีย์ ไปถ่ายภาพได้ ทีมข่าวดูทีนี้
เจียวกระเทียม พอเหลืองนะ พอเหลืองแล้ว ใส่น้ำเข้าไป น้ำซุป น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยครับ
ใช้มือนะคะ
รอน้ำเดือดสักครู่
จินตนาการจิตใต้สำนึกอาจารย์อ๊อฟบอกว่าจริงๆก็เป็นคือคนจะจินตนาการเขียนภาพและจิตใจอาจารย์อ๊อฟก็เป็นคุณเขียนเป็นรูปร่างต่างๆถามคนที่เชี่ยวชาญการถ่ายภาพผู้ช่วยศาสตราจารย์นันทสิทธิ์กิตติวรากูลที่ สถาบันหัวหน้าศูนย์นวัตกรรมสื่อสารที่มชเนี่ยนะคะบอกว่าที่เห็นแบบนี้เป็นเพราะว่าแสงอะ
พอน้ำร้อนแล้วใส่หมูหมักเข้าไป หมูหมักของที่ร้านนี่คือนุ่มมากเลยนะ
ก็คือมองถึงลักษณะใกล้ มันก็เลยทำให้เรามองเห็นกลุ่มควันชัด ทีนี้การที่คุณเห็นกลุ่มควันเป็นรูปอะไรเนี่ยนะครับก็คงต้องบอกว่าคุณจินตนาการเอาก็แล้วกันนะครับ ผมส่วนตัวเองผมดูรูปแล้วผมไม่เห็นอะไรเลยแต่ผมก็เห็นควันบางคนก็กลุ่มควันเนี่ยเราเห็นกลุ่มควันชัดขึ้นเพราะว่าแสงมันไปกระทบแค่นั้นเองถ้าคุณจินตนาการไปแล้วคุณไม่ได้เสพไหม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางออกสำหรับคนที่แบบเบื่อข้าวนะ
จินตนาการไปแล้วก็เจริญก้าวหน้า
เบื่อข้าวทานเส้นได้ เมนูเส้นที่ร้านนี่คือ เยอะมีหลากหลายให้เลือกเลยครับ
เมื่อกี้เราดูได้เห็นภาพแล้วนะคะ
วนอยู่เนี่ย
ได้ภาพแบบนี้
ไม่ต้องไปไหนอยู่ร้านนี้แหละ
เป็นคนใช่ไหมเป็นตุ๊กตาของตัวเองก่อนนี่เนี่ยแบ๊วเชียวคุณผู้ชมเห็นเป็นอะไรผมเป็นที่พ่อหาพระ
พอหมูเริ่มสุกแล้ว
สุกแล้วนะคะแน่นอน
คะน้าลง
เรื่องมาตรการ
เห็ดออรินจิ ทำไมถึงใช้เห็ดออรินจิ เพราะว่า มันมีความเหนียวหนึบในตัวนะครับ ถ้าเป็นเห็ดฟาง เห็ดฟางอยู่ได้ไม่นานครับ สองสามวันต้องทิ้งแล้ว แต่ถ้าเป็นเห็ดออรินจินี่อร่อยด้วย หนึบด้วย
เดินทางทั่วประเทศเนี่ยนะคะ มาได้ทางอากาศแล้วก็ทางบก
ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันครับ พี่พงศ์บอกไว้
ยี่สิบสี่ธันวาคมที่จะถึงนี้อนุญาตให้เข้าทางเรือได้แล้วนะคะเริ่มที่ด่าน
เรา เริ่มปรุงรสนะครับ สูตรของทางร้านเลย เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยว
เป็น เอ ที เค ได้
มันก็จะเป็นสูตรจีนนะ เต้าเจี้ยวนะ
หนึ่งพฤศจิกายนที่เปิดประเทศ
อันนี้ก็ ผงชูรสนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ ผมร่วง
ล่าสุด เปิดเมื่อพร้อมค่ะ
น้ำตาลทราย
บอกว่าพร้อมเลยคุณเปิดได้เลยก็จะเปิดเมื่อพร้อม อาจจะเร็วกว่ากลางเดือนมกราคมที่บอกไว้ หรืออาจจะช้ากว่าก็ได้
รสดีนิดนึง
พร้อมเมื่อไหร่ถึงจะให้เปิดนะคะ
ซอสฝาเขียว
ก็ยังคงมีข้อจำกัดก็คือจะต้องเปิดในพื้นที่สี
ซอสฝาเขียวนี่เพื่อให้น้ำมันมีสีสีสันนะ
เขียว
แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วย น้ำปลานิดเดียวนะครับ ที่เหลือให้ลูกค้าไปปรุง
ไม่เกินเที่ยงคืนนะคะ เรื่องนี้เนี่ยทางนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่า ให้มันเปิดอะนะอยากให้ปีใหม่เนี่ยเป็นปีใหม่แห่งความสุข
สีสวยแล้ว
ระลอกใหม่ไม่ต้องมีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นระบาดขึ้นจากการเปิดสถานบันเทิงหรืออะไรแบบนี้อีกเดี๋ยวถึงเวลาพร้อมจะเปิดก็ค่อยเปิดเอง ก็ถามว่าอ้าวก็เห็นมีบางพื้นที่เขาลักลอบเปิดกันแล้วไงนายกว่ายังไง
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ที่ไหนที่ลักลอบเปิดอ่ะ
เพื่อให้น้ำราดหน้าเหนียว
ชื่อเอาไว้แล้วพอถึงเวลาที่
ก็ต้องใส่
แบบถูกต้องตามกฎหมาย
แป้งมันสำปะหลังผสมน้ำนะครับ
นายกว่าไง อันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดรวมไปถึงสบคนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับข่าวเที่ยงไทย
ค่อยๆใส่นะ สัก สามสี่ช้อนแล้วค่อยๆคนทีนึง ถ้าไม่คนมันจะเกาะ แป้งมันจะเกาะกัน ไม่ใช่เทพรวดลงไปเลยนะ เหนียวเป็นตังเม เอ้ย เอ้ยอะไรอะ
กระเด็น
น้ำกระเด็น ร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนเหรอ อีกทีไหมล่ะ ใส่เข้าไปอีกสี่ช้อน น่าจะเหนียวแล้วคราวนี้ เหนียวหรือยังครับพี่วง เหนียวไหม
เริ่มมาเริ่มมา
คือผักเนี่ยไม่มีข้อจำกัดนะครับผม ใครชอบผักกาดขาว ข้าวโพดอ่อนใส่เข้าไปได้อีก กะหล่ำปลีอะไรอย่างนี้ แต่นี่คือ สูตรของที่ร้านใช้จริงในการขาย อร่อยมากแน่นอนครับ พี่ขวัญท้ายซอยนี่คือ โอ้โห สั่งอยู่เมนูเดียว เส้นใหญ่ราดหน้าใหม่ รู้จักพี่ขวัญไหมครับ พี่ขวัญนี่ อ่า
คนดูก็คงจะรู้จักแหละ
พี่ขวัญ มี ร้านขายก๋วยเตี๋ยวปลานะ แล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบอยู่หน้ามอนอตกรุงเทพนะครับผม ไปอุดหนุนกันได้ โฆษณาให้เขานิดนึง พี่ขวัญนะชื่อร้าน อ่าอะไรนะอะไรปลาชลบุรีนี่แหละสักอย่างนึงก๋วยเตี๋ยวปลาชลบุรีมั้ง อยู่หน้ามอนอตกรุงเทพนะครับผม ไปอุดหนุนกันได้ อันนี้คือเมนูโปรดของพี่ขวัญเลยรวมถึงแม่พี่ขวัญด้วยนะ เส้นใหญ่ราดหน้าหมูหมัก ร้อนไหมครับ ปุดปุดปุดขนาดนี้เรียบร้อยเอาไปเทใส่เส้นที่พักไว้
อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ยช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพ้เลยค่ะ กลิ่นหอมที่ใช่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนที่น่าประทับใจ
ได้แล้ว
ดาวนี่น้ำหอมพรีเมียมและ ดี Perfume Her เผยเสน่ห์แห่งความหอมสุด
เส้นใหญ่
หอมติดทน
ราดหน้าหมูหมักสุดท้ายก็
ไม่ไหวแล้วนะทนไม่ไหว
พริกไทย
มันดูเด้งใสเหมือนเมื่อเช้าเลยอะโอเลพาวเวอร์ดูโอผสานไนยาซินาไมด์ให้ผิวดูชุ่มชื้น
เหยาะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผิวดูเด้งสดใสตั้งแต่เช้ายาวนาน
น่าทานไหมครับ
โอเล
ซูมเข้าไปใกล้ๆครับผม
โปรแรงถล่มทลายส่งท้ายปี
เอาไปลองทำกันดูนะครับเส้นใหญ่ราดหน้าหมูหมักสูตรของทางร้านแฟสดแม่อร คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนแล้วก็คอยติดตามอย่าลืมกด นิ้วโป้ง ไลค์ แล้วก็กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับเมนูต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวคอยติดตามกัน วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย